สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมพี่อำเภอนะครับ ในการ ศึกษากฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองห้าสามเก้านะครับสำหรับการเตรียมสอบ ในกลุ่มกฎหมาย วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายในส่วนของข้อความเบื้องต้นนะฮะ ในมาตราที่ห้าของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะฮะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักนะครับที่นำมาแต่งข้อสอบได้ หลายสนาม ผมว่าน่าจะเกือบทุกสนามนะแล้วก็ใช้ในการเป็นเกณฑ์ในการพิจารณา เนื้อหาของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการปกครองนี้ด้วยนะครับ สำหรับในมาตราห้าจะกล่าวถึงคำนิยามของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับจะกำหนดไว้ทั้งหมดอยู่เจ็ดกลุ่มนะครับเจ็ด คำนิยามนะครับคำที่หนึ่งก็คือวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ สองการพิจารณาทางปกครอง สามคำสั่งทางปกครองอันนี้คือหัวใจของพระราชบัญญัติวิธี ปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ สี่กฎ ห้าคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทหกเจ้าหน้าที่ เจ็ดคู่กรณีครับสำหรับในการอธิบายมาตราห้าคำนิยาม ผมจะแบ่งเป็นสามตอนนะครับตอนที่หนึ่งจะอธิบายในเรื่องของวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองและ การพิจารณาทางปกครอง ตอนที่สองจะอธิบายเรื่องคำสั่งทางปกครองกฎและคำว่าเจ้าหน้าที่นะครับ คำที่สามอธิบายคำว่าคู่กรณีและคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทครับ เรามาเริ่มกันที่คำว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองกับคำว่าการพิจารณาทางปกครองนะครับ สองคำนี้สองคำนิยามเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันนะครับ มาดู คำ คำนิยามของคำว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก่อนนะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหมายความว่าการเตรียมการ และการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎ และรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครอง ตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับคำนิยามของ การพิจารณาทางปกครอง การพิจารณาทางปกครองก็หมายความว่าการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองจะเห็นได้ว่านะครับไอ้คำว่าการพิจารณาทางปกครองเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งนะครับ มันส่วนคือส่วนหนึ่งของ คำนิยามวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งก็คือถ้าเป็นการพิจารณาทางปกครองมันจะรวมอยู่แค่ การเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งปกครอง แต่เมื่อพูดถึงเรื่องของวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองแล้วมันจะยาวไปถึงเรื่องของ นอกจากจะเป็นคำสั่งทางปกครองแล้วรวมไปถึงกฎ และรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครอง ตามพระราชบัญญัตินี้ ทีนี้มาดูคำอธิบายดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ดูคำแรกนะครับคำว่าคำอธิบายของวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมีความหมายกว้างครอบคลุมทั้งกระบวนการทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบของการดำเนินงานทางปกครองนะสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆดังนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งคือเรื่องของการจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง หรือกฎนะครับ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของคำสั่งทางปกครองและกฎ โดยเน้นที่นะครับ หนึ่งนะครับกระบวนการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อ ให้เกิดผลทางกฎหมายนะครับหรือคำสั่งทางปกครอง ส่วนที่หนึ่งก็คือ เป็นเรื่องของกระบวนการและการดำเนินการเพื่อนะครับให้เกิดผลทางกฎหมายก็คือเพื่อให้เกิดคำสั่งทางปกครอง สอง กระบวนการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อให้เกิดผลทางกฎหมายก็คือกฎนะครับ ในส่วนแรกก็คือ การดำเนินการทั้งหมดเตรียมการและกระบวนการเตรียมการและดำเนินการเพื่อให้มีคำสั่งปกครอง เตรียมการและดำเนินการเพื่อให้มีกฎนะครับ นี่คือส่วนที่หนึ่ง ต่อมาส่วนที่สองนะครับก็คือ การดำเนินการใดๆในทางปกครองตามลำดับนี้นะครับรวมถึง การดำเนินการทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายหลังการออกคำสั่งทางปกครองหรือกฎแล้วนะครับ เพื่อให้การบังคับใช้เป็นไปอย่างสมบูรณ์หรือผู้ที่เหลือหรือผู้ หรือเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องใช้สิทธิ์โต้แย้งนะครับ คืออะไรอ่ะ ก็หมายความว่าหลังจากที่มีการมาออกคำสั่งปกครองหรือว่าออกกฎแล้วนะครับจะมีขั้นตอนหนึ่งคือขั้นตอนภายหลังจากที่ คำสั่งปกครองและกฎเกิดขึ้นแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของ การแจ้ง คำสั่ง หรือกฎให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ มีส่วนของการบังคับตามคำสั่งปกครองหรือที่เรียกว่ามาตรการบังคับทางปกครองนะครับ มีเรื่องของการอุทธรณ์คำสั่งปกครองนะครับมีเรื่องของการเพิกถอนคำสั่งปกครอง ในกระบวนการนี้การแจ้งบังคับอุทธรณ์เพิกถอน เป็นกระบวนการที่อยู่ภายหลังจากการที่ มีคำสั่งหรือว่ามีกฎเกิดขึ้นแล้วนะครับอันนี้เรียกว่ากระบวนการ ตามคำตามคำนิยามก็คือการดำเนินการใดๆทางปกครองตามพระราชบัญญัตินี้ ก็คือกระบวนการในส่วนนี้หลังจากที่มีคำสั่งทางปกครองและมีกฎเกิดขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้มาดู คำนิยามของ การพิจารณาทางปกครองบ้าง การพิจารณาทางปกครองก็คือ การเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง คำว่าการพิจารณาทางปกครองมันก็คือขั้นตอนหนึ่ง ที่เจ้าที่ใช้ในการออกคำสั่ง ที่มีผลกระทบต่อสิทธิของบุคคลก็คือคำสั่งทางปกครองนะเป็นการเฉพาะรายซึ่งเป็นการเป็นส่วนย่อยสำคัญของ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ดูองค์ประกอบนะครับ การเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าที่นะครับ ส่วนแรกคือผู้กระทำต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตามกฎหมายเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนกันว่าเจ้าหน้าที่คือใครนะฮะ สองการกระทำก็ครอบคลุมทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่การ สอบข้อเท็จจริงการรับฟังพยานหลักฐานการแจ้งสิทธิ์การให้โอกาสชี้แจง องค์ประกอบที่สองก็คือเพื่อจัดให้มีคำสั่งปกครองนะครับก็คือผลลัพธ์สุดท้ายในของเตรียมของการเตรียมการนะครับวัตถุประสงค์สุดท้ายก็คือเพื่อให้ มีคำสั่งทางปกครองเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูตารางเปรียบเทียบกันนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของวิธี ปฏิบัติราชการทางปกครองนะฮะ ความหมายก็คือกระบวนการทั้งหมด ตั้งแต่กระบวนการก่อนที่จะมีคำสั่ง กระบวนการเมื่อมีคำสั่งแล้วและกระบวนการหลังจากที่มีคำสั่งทางปกครอง ส่วนในความหมายของเรื่องของ การพิจารณาทางปกครองก็แค่กระบวนการเพื่อจะให้มีคำสั่งทางปกครอง ก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าเป็นกระบวนการทั้งหมดเพื่อให้มีคำสั่งทางปกครองก็เรียกว่าการพิจารณาทางปกครอง ขอบเขตการดำเนินงานของ ทั้งวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองและการพิจารณาทางปกครองนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการพิจารณาทางปกครองเนี่ยนะการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองขออภัยนะครับ จะครอบคลุมสามส่วนหลักก็คือในเรื่องของการจัดให้มีคำสั่งปกครองการจัดให้มีกฎนะครับและการดำเนินการใดๆในทางปกครอง ตามพระราชบัญญัตินี้ แต่หากเป็นขอบเขตการดำเนินการของคำว่าการพิจารณาทางปกครองเนี่ย จะครอบคลุมหนึ่งส่วนหลักก็คือ ครอบคลุมเฉพาะเพื่อให้มีคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับ เป็นสับเซตหนึ่งของ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ผลิตผลทางกฎหมายนะครับของวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก็มีอยู่ สามส่วนนะครับก็คือหนึ่งคำสั่งทางปกครองสองกฎ สามการดำเนินการทางปกครองอื่นๆนะครับ ส่วนนะครับ ผลิตผลของการพิจารณาทางปกครองวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้มีคำสั่งทางปกครองเท่านั้นนะ อันนี้มีสามอย่างนะ แต่ว่าอันนี้เพื่อให้มีคำสั่งทางปกครองการพิจารณาทางปกครองนี่นะ หลักเกณฑ์ที่ใช้บังคับนะครับ วิธีปฏิบัติราชการปกครองนี่ก็ครอบคลุมทั้งหมดนะตามที่ผมได้นำเรียนนะ ส่วน การพิจารณาทางปกครองเนี่ยก็เพื่อให้มีคำสั่งทางปกครองครับ นี่มาดูภาพฉายกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ อธิบายเป็นภาพก็จะได้ดังนี้นะฮะ วงกลมวงใหญ่เนี่ย ก็คือวิธี ปฏิบัติราชการทางปกครองทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มีคำสั่งทางปกครองเพื่อให้มีกฎ และการดำเนินการใดๆนะครับ ในทางปกครองตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ถ้าพูดถึงวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก็คือวงกลมวงใหญ่ แต่ถ้าพูดถึง การพิจารณาทางปกครองเนี่ยก็แค่เพื่อให้มีคำสั่งทางปกครองนะครับเป็นความแตกต่างนะครับ ให้ คำว่าวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองกับการพิจารณาทางปกครองมันมีความสำคัญอย่างไรนะ คือ ในการแต่งข้อสอบที่ผม ที่อ่านแล้วฝึกทำข้อสอบที่เป็นข้อกานะครับ เขาก็จะเอา คำนิยามของ คำว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ย เอามาออกแล้วก็ตัดคำเอามาย่อคำบ้างนะ ดูตัวนี้ดีกว่า เขาก็จะเอามาตัดคำมาย่อคำนะ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหมายความว่าอะไร การเตรียมการ และการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อ จัดให้มีกฎ หรือช้อยสองก็การเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มี คำสั่งทางปกครอง ช้อยสามก็ช้อยสี่ก็ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหมายความว่าการดำเนินการใดๆในทางปกครองตามพระราชบัญญัตินี้แล้วก็เอา เรื่องของการแจ้งการบังคับการอุทธรณ์มาใส่ไว้ในช้อยบ้าง ทีนี้ก็จะถามว่าข้อใดไม่ใช่ คำว่าวิธีปฏิบัติราชการปกครองหรืออาจจะแต่งว่าการพิจารณาทางปกครอง ข้อใดคือความหมายของคำว่าการพิจารณาทางปกครองเขาจะเอามาหลอกว่าการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎเขาก็จะเอากฎ มาแทรกเข้าใส่ใน ความหมายของการพิจารณาทางปกครอง ถ้าเกิดว่าแยกระหว่างวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองกับ การพิจารณาทางปกครองไม่ออกนะครับว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ครอบคลุมถึง คำสั่งปกครองกฎและการดำเนินการใดๆนะครับ แยกไม่ออกว่าการพิจารณาทางปกครองมันเป็นเรื่องเพื่อเตรียมให้มีคำสั่งทางปกครองเพื่อให้มีคำสั่งทางปกครองเนี่ย อันนี้เวลาไป ในห้องสอบเนี่ยถ้าเจอคำว่าวิธีปฏิบัติราชการปกครองกับ คำว่าการพิจารณาทางปกครองก็อาจจะทำให้ผู้เข้าสอบสับสนได้เหมือนกันเพราะว่ามีคำว่าปกครองปกครองเหมือนกันเนี่ยนะครับ แต่ว่าความหมายมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ การให้คำ ให้ ในการอธิบายคำว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองกับคำว่าการพิจารณาทางปกครองไว้เพียงเท่านี้นะครับในส่วนคลิปหน้าจะเป็นในส่วนของเรื่องสำคัญนะครับ ในกลุ่มของคำสั่งทางปกครองกฎและ คำว่าเจ้าหน้าที่นะ คลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ